พี่ตานี้ชนะผมเอาคลิปลงเลยพี่ฟังผมมาเลยนะตานี้ชนะผมเอาคลิปพี่ลงเลย นะครับแล้วผมตัดคลิปสวยๆเลย เอ้ยใครเข้าไปด่ะเข้าไปทำไม โอ้โห แล้วเลนเราอยู่ไหนสลิม เข้าไปทำไมด่ะ เขาเข้าไปทำไม
เดินเที่ยวเดินเที่ยว
โอ้โห เออเขาเข้าไป <laughs> งง
เขาชอบเดินเที่ยวไงกระต่ายไงเข้าป่า
โอ้โหพี่ ผมงงเมื่อกี้โอ้โหกรีดลั่นบ้านเลยเมื่อกี้นี้เข้าไปทำไมน่ะ เขาอยู่กันสามสี่ตัว ช่วยไม่ทันนะขออภัยสลิมด้วยนะครับผมไม่อยากช่วยนะ ได้แค่ส่งแรงใจพี่นะ
ยังเที่ยวสองเอง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ธนาโทนใกล้ตายแล้วใช่ไหม ผมยังไม่มีอตินะยังไม่มีอตินะตอนนี้เวลสามแล้วครับ เฮ้ยคิวเลนไปนะคิวเลนไปนะโอ้คิวเลน
นาตาย่ากำลังลง
แต่ฟาร์มแต่ฟาร์มช้ากว่าพี่นะเพราะพี่ไปถึงก่อนนะ ผมยังไม่มีอติเนี่ยเลย โอ้โห
ระวังป่า
ไม่มีอติครับ <coughs> คิวเลนเขาไปต่อๆอยู่แถวมังกรนะ มาแล้วติ ติผมมาแล้ว มันเหมือนมีคนจะเปรี้ยวๆฝั่งโน้นอ่ะ อ้าวสวัสดีคุณลักกี้บอกพี่วอครับดีลุง
นี่ไงจัดหน่อย
สวัสดีครับ
เฮ้ย
มาดิ นี่ไง เปรี้ยวนักเหรอ ผมกำลังขึ้นไปครับกำลังผมกำลังขึ้นไปบนนะ <coughs> อืมคิวเลยอยู่มังกรเล็กนะครับระวังนะ เฮ้ยเฮ้ยผมติดโคกติดโคก ติดโคกนี่ไฟช็อตอยู่ไฟช็อตอยู่ไฟช็อตอยู่ สวยสวยสวยไฟช็อตอยู่ไฟช็อตอยู่ ป่านไปดิมาดิ ไฟช็อตอยู่ไฟช็อตอยู่ไฟช็อตอยู่หมอทอสหมอทอสป่านไปดิมาดิผมถอยก่อนผมถอยก่อน ไฟมันช็อต มีน้องๆมาถามนะครับเอ้ยพี่ทำไมแม็กช็อตแรงอย่างอ๋อ เหมือนเดิมนะครับใส่ถ่านเก้าโวลต์
<laughs> ผ่านตากบ
ใส่ถ่านตากบ <laughs> ผมมีอันตินะ โอ้ยสวยครับโทน่าจะตายนะ เอาให้ตายพี่สวย โอ้โหพี่เนี่ย เล่นอย่างกับนางสาวไทยอะ ใช่ไหมโอ้จังหวะสวยๆแก้ภาพเลยนะ <coughs> แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมเคลียร์บนก่อนนะ หมอทอสยังอยู่บนนะครับ หมอทอสหายไปแล้วนะ หมอทอสตีนกอยู่ ขออ้าย <laughs> เราขอกันดื้อๆแหละนกเนี่ย เฮ้ยมันเงียบๆอ่ะ อ๋อคิวเลนอยู่กลางครับ เฮ้ย สวยพี่สวยสวยสวยเฮ้ย เอามือเปิดอันตีอ่ะโอ้ยสวยสวย ผมเปิดเช็คให้เอาไหมเปิดเช็คให้เอาไหม
ถึงจะย่าลงมาแล้ว
ลงมาก็เอาเลยเนี่ย จะไปไหนแล้วนะจะไปไหนแล้วนะเฮ้ยฉีดอะไรฉีดอะไร
ซ้ำเลย
เดี๋ยวฟาริมไปบนแล้วอ้ายเดี๋ยวไปกันช่วยฟาริมก่อนแป๊บนึง <coughs> ที่จริงมันต้องสลับเลยครับ เขาไม่น่ากลับทันนะสลับไปเลยนะสลับเลยปลาหมึกขึ้นบนเขาน่าจะรู้อยู่มั้งครับ ใช่ไหมเออเขาน่าจะรู้อยู่เขารู้อยู่ <coughs> สวัสดีเพื่อนๆที่กำลังรับชมนะครับคนที่เข้ามาใหม่นะ มากับพี่ครับ เล่นอย่างเซียนเลย ก็มาดิครับ โอ้โหผมอีกสามสิบวิมีอันตินะครับ เดี๋ยวผมเคลียร์บนก่อนนะเอ้ยเคลียร์ล่างก่อนนะ เดี๋ยวผมบินไปช่วยนะเอ้ยอ่าดิ
โอ้โห
ไม่เป็นไรไม่ไม่เป็นไรนะ ยังเอาอยู่ยังเอาอยู่ยังเอาอยู่ คิวเลนเขาอยู่ยังอยู่บนนะ ผมอีกห้าวิมีอันติครับ ที่มังกรไหม แต่โทนกับลัมเบอร์เขาอยู่ล่างนะ เนี่ยโทนกับลัมเบอร์เขาอยู่ล่าง เขาเห็นผมแล้วด้วย โอ้เราที่โคตรจูกอะ เอาไปแล้ว เอาไปแล้ว เอาเอาเพื่อนด่านะเอา สองตัวมาทำอะไรกันตรงนี้น่ะเอาเพื่อนด่านะเอาเอา <laughs> มากันสองตัวเพื่อนตายไปแล้วธนาโทน เขาเปิดมาก่อนอยู่ผมว่า โอ้ เปิดเล่นเฉยๆเปิดเล่นเฉยๆไม่ได้ทำอะไร ว้าว เปิดเล่นเฉยๆ สวยครับ โอ้โห สวยครับ อีกยี่สิบวิผมมีอันตินะครับ <coughs> ยี่สิบวิมีอันตินะ คิวเรนก็อยู่แถวกลางนะครับกำลังเดินไปช่วยครับ โอ้ยปลาหมึกเปิดอันติแล้ว กำลังไปครับกำลังไปครับ คิวเรนเขารอเข้าหลังนะ คิวเรนเขาวิ่งแล้วครับ สวย สวย อ๋อลัมเบอร์นี่ไม่สนใจเพื่อนเลย เออ พี่มังกรเล็กไหมให้ผมตีรอเลย <coughs> คิวเลนเขาอยู่บนนะครับ พี่มังกรเล็กปะ ผมไม่เอาหรอกนะผมผมช่วยตีนะผมไม่ได้เอาหรอกระวังคิวเลยนะครับ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ไม่เอาไม่เอา ไม่เอา ผมเปิดใส่คิวเลนได้นะ มาเด้ตายไปหนึ่งครับ มาดิช็อตไปช็อตไปช็อตไปมาเด้อ๋อ ลัมเบอร์ช้าอีกแล้วเรานะ เอา ได้ป้อมมาได้ป้อมบนอีกหนึ่งป้อมนะครับ สวยจ้ะ
ขอกลางหน่อยเสริมหน่อยขอเสริมหน่อย
ไปครับกำลังไปครับ ลัมเบอร์มา <laughs> ไม่ไหวถอยกันแล้วเฮ้ยเดี๋ยวพี่ก็ตายอ้อย
โอ๊ย
ไม่ไหวต้องถอยเลย
หนืดจัดเลย
ถอยกันนะถอยกันนะ ผมเข้าตาตายาได้นะครับ มาดิ มันเหมือนจะเปรี้ยวไง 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 มาดิ
โอ้โหสุดจริงสุดจริง
โอ้โห เมื่อกี้ก็ไม่ยอมให้พี่เขาป่า พี่เขาป่าตามที่ชนะไปแล้ว ใช่ไหมใช่ไหมพี่นะ แต่พี่เขาก็ยอมนะ ขนาดเขาขอป่าแล้ว
ใช่ใช่
<coughs> ตำแหน่งมันไม่เหมาะพี่เขายังไปเล่นโลมให้เลยนะครับ
เขา จับจิบพับมาเฉยเลย
เออ พี่เขาก็ดี
สุดจริง
อีกห้าวิผมมีอันตินะครับ
รวมเลยครับ
<coughs> เดี๋ยวผมไปโซนให้ ผมไปโซนแถวเลสให้นะครับ เขาวิ่งเขาวิ่งลงมาอยู่นะ ไหวไหม ไหว เขาน่าจะไปทางมังกรนะ ผมเปิดเช็คให้ไหม อ่ะเขาอยู่ฝั่งนู้น <coughs> เปิดเช็คเฉยๆนะ ผมไม่ได้เข้านะ เขาวิ่งไปหากระต่ายหมดเลยครับ <coughs> คิวเลนเขามาอยู่ป้อมล่างครับ <coughs>
ได้ป้อมฟรีบนละ
ระวังนะครับระวัง <coughs> อีกสิบห้าวิมีอตินะครับ ลัมเบอร์เขายังอยู่ล่างนี่อยู่เลยครับ ลัมเบอร์ลัมเบอร์เขาอยู่พุ่มล่างนี่อยู่เลย ลัมเบอร์เขาอยู่พุ่มนี้ ไปแล้วไปแล้วลัมเบอร์เขาวับกลับไปแล้วครับ สวยครับ มาดิหายตัวนักเหรอ มาดิเอ้ยลัมเบอร์ลัมเบอร์บาแจกลัมเบอร์บาแจก ลาเบอร์บาแจกลาเบอร์บาแจกมาแล้วพี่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 
จบครับจบสวย
โอ้ยพี่เขาหิวพี่เขาหิว มาแล้วเราตีปั๊บเราตีปั๊บเราตีปั๊บเอ้ยลาเบอร์บาแจกเอ้ย เอ้ยโอ้พี่เขาเล่นเก่งนะ คุณเอมี่บอกเล่นด้วยครับได้ครับ สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่เลยนะครับอ๋อวันนี้วันวันวันสุดท้ายใช่ไหมพรุ่งนี้วันหยุดใช่ไหมหยุดยาวใช่ไหมครับศุกร์เสาร์อาทิตย์นะ พี่เขาเล่นเก่งทั้งสองท่านเลยนะมาด้วยกันนะ เนี่ยชัยชนะครั้งแรกมามาแล้ว ตามที่เปิดไปแพ้นะ
ตาแรกเลย
ชัยชนะครั้งแรกครับ เก่งมากๆครับ หมึก หมึก <coughs> เขาเล่นดีหมึกกัน สลิงเขาก็ยืนกันดีนะครับ สองศูนย์สิบสองไม่ค่อยได้ทำอะไรกับเขาเลยนะ เราแค่มีหน้าที่เอาไว้เปิดหาคิวเล่นอย่างเดียวนะครับ อ่าพรุ่งนี้วันศุกร์เอ๊ะแต่พรุ่งนี้เป็นศุกร์วันหยุดไงครับ วันนี้ก็เลยคนดูเยอะหน่อย ใช่ อ่า วันปิยะนะครับ <coughs> ดู damage damage แปดเปอร์เซ็นต์ ไม่ค่อยได้ทำอะไรนะ ได้แค่เปิดจับอย่างเดียวนะ <coughs> แหมขอบคุณมากๆครับ นะ รอดูคลิปเลยนะพี่นะสองท่านนะทำคลิปลงเลย ชื่อพี่อ่านว่าอะไรเนี่ย เด็กแมนยูเหรอ จะอยู่ก็ไม่อยู่ จะอยู่ก็ไม่อยู่นะ เหมือนเป็นยู่ยู่กัน นะครับ